สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้นำเชียร์ก็มีแนวทาง ที่นำเชียร์มักคักคักค่ะท่านผู้ชมเทิงฝันดี งวดนี้ฝันดีคักอีหลีค่ะท่านผู้ชมบ่ว่าสิเป็นว่า ก่อนหน้านั้นเว้าให้พี่น้องฟังหรือว่า ฝันช้างสองโตจูงกันค่ะ ขึ้นเทิงภู แล้วก็ ฝันว่า อยู่นาเจ้าของนี่ค่ะ เพิ่นมาเกี่ยวข้าวเต็มท่งเต็มท่าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ บาดนี้ล่าสุดที่นำเชียร์ เคยถืกเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าสิบ่เว้าให้พี่น้องฟัง มันเป็นฝันที่ลามกค่ะ มันเป็นฝันที่ลามก นำเชียร์เลยบ่อยากเว้าให้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม อยากเอาลงให้พี่น้องเบิ่ง อยากเอาลงให้ พี่น้องได้ชม ว่ามันเป็นตาเป็นไปได้บ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เสี่ยงเบิ่งแล้วฝันว่าได้เกี่ยวข้าว คนก็เกี่ยวเต็มท่งเต็มท่าค่ะ นี่ล่ะค่ะ เกี่ยวอยู่หม่องนี้ค่ะ เอาก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขว่าเป็นตัวใด ไปกินข้าวก่ำ ข้าวสังขยานำกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
โอ้
เขา <laughs> สังขยา
ค่ะ สังขยาแม่ใหญ่เฮ็ดค่ะท่านผู้ชม
ข้าวก่ำ
ค่ะ โอ้ย แมงวันก็หลาย หม่องใดก็หลายเนาะค่ะท่านผู้ชม แมงวัน
ปลูกข้าวก่ำพร้อมพี่น้องเนาะ
ข้าวก่ำพร้อม
ของหวาน
ข้าวก่ำบ่ผสมข้าวเหนียวเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าข้าวก่ำมันอยากเป็นแข็งๆ ปอดๆ เนาะ
แม่นครับผม ครับ
ค่ะ ค่ะ
มากินนำกันเด้อครับผม
ข้าวก่ำสดๆ ก่ำอยู่เฮือนเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าข้าวก่ำนี่มักสิแข็งเนาะ
แม่น
ค่ะ
ยำป๊อดๆ นี่ครับผม
อัน สิถามน้องแบงค์เด้อบาดนี้
โอ้ น้องแบงค์นี่มาพอดี
สวัสดีครับ
อันนั่งมองนี่ละมื้อนั้นกินข้าวขี้เกียจกิ้งจกตกใส่หัว
ครับ
อันพี่น้องว่า บักหลาฝันไป
บ่ครับ
แต่ว่าเพิ่นถามว่าบักหลาอายุเท่าไหร่
อายุ 14
14 สิเข้า 15 แล้วบ่
แม่นครับ
พ.ศ. เท่าไหร่บาดนี้
51 ครับ
โอ้
สอง ฮะ
อายุ 10
51
51 บ่
2551 บ่
มันแม่นบ่
ยังวะ
ปีนี้ 66 ไหม ไล่ลงไปตัว
51 กับ
2551 ปาดโธ่
เข้า 15
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
น้องแบงค์
อันน้องอูฝันจักเทื่อบ่
ยังทันฝันครับ
15 ปีนี่
อย่าลืมมานอนเถียงนาเถียงนี่อีกเด้อ
ครับ
น้องอูแจ้งเกิด 19
19เนาะ
ค่ะ
ครับ น้องแบงค์นี่อายุ 14 ปี ย่าง 15 แต่ว่าเกิด พ.ศ.
กินข้าวเด้อครับ
ครับ 51 ติ
อันท่านได้ฝัน แต่ว่าเพิ่นแฮ่งบอกแม่นำเชียว่า 14 15 โลดแม่ ว่าซั่นเด้ อายุแบงค์
กินบักพริก
เฒ่า บ่น่าเชื่อว่ามันเกิด พ.ศ. 15 ข้อยบ่รู้เด้
51
เออ 51 นี่ค่ะท่านผู้ชม
โอ้ พ.ศ. 15 ผมเหมือนลุงเลย
ลุงแบงค์
ค่ะ
อันบ่ อันกูก็มักคือหยังนี่เลขตัวนี้
15 51 เนาะ
อันนี้มักหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าเคยฝัน
ครับ
เคยฝันลามก บัดนี้เลขออก
15
แม่น
กูก็ฝันลามกคือกัน
ฝันลามก แต่ว่า
ฝันลามกพิจารณา
ได้ บัดนี้มาเสี่ยง บัดนี้คนเกี่ยวข้าวเต็มท่งเต็มท่า พี่น้องก็สิว่าฝันหลายเนาะ
เกี่ยวกับข้าวเนาะ
แม่น เผอิญว่าน้องแบงค์เกิด พ.ศ. 51 แม่นบ่
ครับ
บัดนี้อายุ 14
แม่น
สิเข้า 15 แล้วอายุ
นี่ล่ะ เลขจะวนๆ อยู่นี่ล่ะครับผม
แม่น
ขอให้มา ขอให้
ฝันลามกอีหยังติ ฝันว่า มันสิอดบ่ได้ล่ะ สิเว้าให้พี่น้องฟังกัน อันเว้าน้อยๆ ฝันว่าได้กำ
มันฝันได้กันอีหลีล่ะ ก็คือกัน
บ่ อีหลี ฝันอีหลี
โอ้ แม่
เออ
ต้นนี่คันไม่งี้ฝันนี่เต้เละเด้
แม่ แม่น้ำเชี่ย
ผู้บ่นก็จะว่า ถึกใจเด้อ พวกนี้ก็ว่าสิ
ว่าค่ะท่านผู้ชม มากินข้าว กินข้าวกับหยังเหรอ
ลาบไก่ครับ
โอ้ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อาหารบ้านนอก ตะเลียโตนบ่ค่ะ
เฮ้ย อันนั้นนี่ยังนั่น มะระบ่
แต่ว่าก็มีความสุข
โซ่นะ
มาฮะ
เอาบักถั่วคือว่า
โอ้ มะระ
อีสานเรียก
นั่นเดี๋ยวบักถั่วอยู่ถุงแม่หำ
ถุงอันอยู่ถุง
ลามาถั่วไหมลูก โอ้ หมากถั่ว
พูดน่ะ
นี่แหละครับผม
เก็บถั่วปลูกเองบุนะ
ค่ะ
ปลูกเองไม่ได้ซื้อ
อย่าว่าสกปรกพื้นแป้นพื้นหยังเด้อค่ะท่านผู้ชม บ้านเฮากินแบบนี้ล่ะค่ะ แมงวันพร้อม
ค่าใจฝันลามกนี่ล่ะพี่น้อง พิจารณา
มันอดบ่ได้ก็เลยเว้าให้ฟัง
ครับ
กำหยังก็บ่
ค่ะ เอาหลายมื้อแล้วเนาะเฒ่า
ครับ
ข่อยเว้าให้เจ้าฟัง บาดนี้ ตอนนั้นข่อยก็ฝันจังซี่เนาะ เลขถืกพร้อม
ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งเอา
บาดนี้ อันนั้นก็หนึ่งเนาะเฒ่าเนาะ อันนั้น
อันนั้นก็หนึ่งแล้ว
อันนั้นก็
ครับผม
มือก็ห้าอยู่แล้ว บาดพี่น้องเพิ่นก็อยากรู้ว่าน้องแบงค์อายุเท่าใด อันเอาไม้ดูล่ะ อายุเท่าใดก็
อ๋อ อายุ 14 ครับ
ย่าง ค่ะ 15
พ.ศ.
ย่าง 15
ยิ้มดีเด้อน้องแบงค์
51 ครับ
โอ้ พ.ศ. 51
ครับ
ค่ะ
2551
บัดอายุเพิ่นสิ 15 แล้วดิ
ย่าง 15 คือเก่า
แม่น
บ่ สิถ่ายบัตรปีนี้บ่ลูก
ตายเลย
ได้แล้ว
ใช่แล้วก็สิเป็นบ่าวแล้ว15แล้ว
ค่ะ
สิเป็นนายแล้ว
เขากำนี่งาม
อืม
แต่ว่าสิบ่ได้เปลี่ยนบ่มันเปลี่ยนจากเด็กชายเป็นนาย
เป็นนายตัวบาดนี่
กันฮอดที่ผ่านที่เขาให้เป็นนาย
แม่น
อันนี้เนาะเฒ่าเทิงสร้างนี่เนาะ
แม่นนี่ทาง
ก็เลยย่านมันตีลังกา
ครับ
ค่ะ มักมักค่ะท่านผู้ชม
10ก็นะอันนั้นก็มุมกลมอยู่แล้วเนาะ
แม่
พี่น้องอย่าให้บอกหลาย
โคโลอันเดียวเลยครับ
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแน่เขากำไม่ใหญ่เฮ็ดมื้อเช้านี่ค่ะ
ครับ
010บ่
อย่ารำคาญเด้อค่ะครอบครัวเพิ่น
น้ำเชี่ยอยากเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้กินซั่วกันกิน
มวนนัวหัวมวนกันค่ะ ผู้ใหญ่บ้านอีหยังอีกเนาะ
ผู้ใดซีเรียสมากอาจจะได้ตลกนี่ห้า
เออผู้ใดซีเรียสแม่นอยู่มากินข้าวค่ะท่านผู้ชม
อยู่ในกับอันนั้นได้ละแม่ให้แม่มึงอยู่ในหมอน
ตีกัน
กิ้งจกตกใส่หัวเพิ่นนะคะเพิ่นมีโชคนะคะ
ครอบครัวหันตาได้อยู่นี่ซีเรียส
กินข้าวอยู่เถียงนาเช้าเที่ยงแรงอยู่เถียงนานี่หมดค่ะท่านผู้ชมเฮียนสี่หลัง
เจ้าว่ามีสิกินแต่ที่
อันเฮียนมีอยู่ค่ะท่านผู้ชม
บ่แซ่บอยู่นี่
มันบ่แซ่บคืออยู่นี่เพิ่นว่า
มาเบิ่งวิธีการกินข้าวปุ้นของจานซอเนี่ย แซ่บเพื่อหยัง
เพิ่นชอบกินเพิ่นตัด
ข้าวกำงามบ่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยแต่ว่ามันแข็งเนาะแม่เนาะ
มันแล้ว
ข้าวกำ
ขอให้เขา
ค่ะ
มาปุ่น
โอ้ตี
ข้าวกำบ่ผสมอิหยังเลยค่ะท่านผู้ชม
มันเสียเลย
ก็ได้กินเขา
แม่ตักกันไว้ซื่อแบ่งเอาไปกินโลด
เอาลูกเด็ก
เดี๋ยวเบิ่งอีก นี่แม่นบ่อายุ
อายุ14ครับ
อายุ14ปีนี้ก็สิเข้า15เนาะเข้า15พศ51ของน้องแบงค์ค่ะท่านผู้ชม
วันที่23ครับ
โอ้
ปล่อยยังไงเลย
วันที่23วันเกิด
แห้งมาปักปักปัก
อืม
ตำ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 
อยู่ไส
มั
บักสิง
คือปอม
อืมแซ่บบ่
แซ่บครับ
กินให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งแหน่กึบนั่นโอ้นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ได้หลายกว่า
ความสุขบ้านๆเฮาค่ะ
อย่าง
พี่น้องก็สิว่าบางท่านเพิ่นก็สิว่าโอ้ยพากันกินสกปรก
บางคนอาจจะคิดว่าสภาพชีวิตมันบ้านที่ดิ
เนาะพี่น้องส่วนมากเพิ่นสิมักแบบนี้ล่ะ
แม่นชีวิตมันบ้านที่ละ
ค่ะ
บ่ต้องสวยหรูบ่ต้องโอเวอร์
ค่ะ
เอาแบบธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละ
มันความสุขเนาะ
โอ้
หายากแบบนี้
ไปใส่
ยังไปปิดแก๊สให้พอนะ
นี่หำ
ปิดแก๊ส
สิเขาเมียติ ก็มีอันนั้น อันลาบไก่อยู่ใน
เอาค่ะท่านผู้ชม คันบ่ได้เว้าให้ฟังคลิปนี้นี่ ย้านนอนบ่หลับเป็นอาทิตย์อยู่ค่ะ นำเชียร์อยากนำเสนอคักคักค่ะ เพราะว่าฝันคักโพด พอฝันแล้วบัดนี้ก็เลยมาเสี่ยงเบิ่งคู่กันกับเลขช้าง ฝันว่าคนมาเกี่ยวข้าวอยู่นาเต็มท่งเต็มท่าค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ตอนนี้มักอันนี้ มัก 15 กับอันนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็รู้แล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมว่าน้องแบงค์นี่คืออายุ 14 ปีย่าง 15 พ.ศ. เกิด 51 ค่ะ พ.ศ. 2551 ค่ะ วันเกิดวันที่ 23 เนาะ
ครับ
ค่ะ ท่านได้ฝันเนาะ
ครับ แม่มึง
อ๋อค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ นำเชียร์มักแฮงๆ นำเชียร์อยากเว้าให้พี่น้อง FC ฟังค่ะ เลขนำเชียร์ฝันลามกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าคันฝันลามกในเปิงของนำเชียร์กับฝันเห็นพวกจักรยานนี่ก็แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ